อุปสาลหชาดกที่มิใช่ป่าช้าที่มาแล้วก็มูลเหตุของเรื่องนะคะ อุปสาลหชาดกนะคะอยู่ในกุฏกนิกายชาดกทุกกนิบาตสันทววรรคนะคะถูกอ้างถึงไว้ในธรรมบทภาคที่3ภาลวรรคเรื่องวนวาสิติสะเถรวัตถุว่าพระพุทธองค์ได้ทรงตรัสสนทนากับสามเณรติสะซึ่งเป็นน้องชายคนเล็กของพระสารีบุตรจึงตรัสชาดกนี้ประกอบการสนทนาแต่ในอรรถกถาชาดกแสดงมูลเหตุที่ตรัสว่าทรงปรารภพราหมณ์อุปสาลหะกะผู้หาสุสานที่บริสุทธิ์สำหรับเผาตัวเองในที่นี้แสดงตามในแห่งอรรถกถาชาดกนะคะความย่อว่าในเมืองราชคฤห์มีพราหมณ์คนหนึ่งเป็นคนมั่งคั่งมีทรัพย์สมบัติมากแต่เพราะเป็นคนมิจฉาทิฏฐินะคะจึงไม่ได้สงเคราะห์เอื้อเฟื้อพระพุทธองค์และพระสาวกแม้จะประทับอยู่ในพระวิหารใกล้ๆบ้านของตนเลยเขามีบุตรชายที่เป็นคนฉลาดประกอบด้วยปัญญาเมื่อถึงวัยชราพราหมณ์ได้สั่งเสียบุตรชายว่าเมื่อพ่อตายแล้วอย่าได้นำศพไปเผาที่ป่าช้าที่เผาศพคนชั้นต่ำอื่นๆแต่จงนำไปเผาในที่ที่ซึ่งไม่เป็นเดนของใครแห่งหนึ่งบุตรชายกล่าวว่าตนไม่รู้จักสถานที่เช่นนั้นถ้าจะให้ดีขอให้บิดาเนี่ยพาไปชี้สถานที่เช่นนั้นไว้พราหมณ์ก็เห็นด้วยจึงพาบุตรชายขึ้นไปบนยอดเขาคิชกูฏแล้วก็ชี้ให้ดูว่าที่ตรงนี้แหละเป็นที่ที่ไม่มีการเผาศพคนชั้นต่ำเลยเมื่อชี้เสร็จก็พากันลงยอดเขาในเวลาเช้ามืดของวันนั้นนะคะพระบรมศาสดาเนี่ยทรงตรวจดูสัตว์โลกทรงเห็นอุปนิสัยทางธรรมของทั้งสองพ่อลูกจึงเสด็จลงจากพระคันธกุฎีไปดักรอพวกเขาอยู่ที่ข้างทางซึ่งพวกเขาเนี่ยจะผ่านมาเมื่อทั้งสองคนเดินลงมานะคะพระพุทธองค์ก็ได้ตรัสปฏิสันถานขึ้นก่อนแล้วตรัสถามว่าไปไหนกันมาผู้เป็นบุตรก็ได้กราบทูลว่าไปดูสถานที่ที่จะเผาบิดาซึ่งเป็นที่ไม่การเผาคนมาก่อนพระบรมศาสดาจึงตรัสว่าถ้าเช่นนั้นเราไปดูสถานที่ตรงนั้นกันตรัสแล้วก็ทรงพาสองพ่อลูกกลับขึ้นไปบนยอดเขาคิชกูฏอีกเมื่อไปถึงบริเวณนั้นก็ตรัสถามเขาว่าที่นั้นอยู่ตรงไหน บุตรชายของพราหมณ์ก็ชี้ให้ดูตรงจุดที่บิดาบอกไว้ ซึ่งอยู่ระหว่างเขาสามลูก พระบรมศาสดาจึงตรัสว่าบิดาของเธอจะหาสุสานอันบริสุทธิ์ในชาตินี้เท่านั้นก็หาไม่ แม้ในกาลก่อนก็หาสุสานอันบริสุทธิ์เหมือนกัน และในชาตินี้จะสั่งให้เผาตนที่ตรงนี้เท่านั้นก็หาไม่ แม้ในกาลก่อนก็สั่งเช่นนี้เหมือนกัน ดังนี้แล้วได้ตรัสชาดกนี้ค่ะ เนื้อเรื่องนะคะอตีเตในอดีตกาลนานมาแล้วนะคะณเมืองราชคฤห์นี่เองค่ะ มีพราหมณ์ชื่ออุปสาลหกะคนนี้นี่แหละ บุตรของเขาก็คนเดียวกันนี้ ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลพราหมณ์ในแคว้นมคธค่ะ เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศิลปะ ได้บวชเป็นดาบสทำฌานและอภิญญาให้เกิดได้แล้วก็เลิงเล่นฌานกีฬาอยู่ในป่าหิมพานต์สิ้นกาลช้านาน ครั้นต่อมาค่ะได้ไปอาศัยอยู่ที่บรรณศาลาบนเขาคิชกูฏเพื่อเสพรสเปรี้ยวเค็มบ้าง ครั้งนั้นค่ะพราหมณ์นั้นก็กล่าวกับบุตรชายในทำนองเดียวกันนี้แหละ แล้วก็พากันมาชี้สถานที่ตรงนี้แล้วลงจากเขาได้พบกับพระดาบส เมื่อพระดาบสทราบเรื่องจึงได้พากันมาดูสถานที่นี้ ซึ่งพราหมณ์ได้ชี้ว่าเป็นที่ไม่เหลือเด่นใคร พระดาบสจึงบอกว่าพ่อหนุ่มเอ้ย ที่ตรงนี้นี่แหละมีคนถูกเผามาแล้ว เหลือจะประมาณได้ เฉพาะบิดาของเธอเกิดในตระกูลพราหมณ์ เมืองราชคฤห์นี้แหละ และชื่ออุปสาลหกะเหมือนกัน ถูกเขาเผาระหว่างภูเขาสามลูกนี้มาแล้ว 14,000 ชาติ แท้จริงสถานที่ที่ไม่มีคนถูกเผาที่ไม่เคยเป็นสุสานหรือที่ไม่มีกะโหลกศีรษะจมอยู่ไม่อาจจะหาได้เลยบนผืนปฐพีนี้ จากนั้นก็กำหนดด้วยปุพเพนิวาสญาณแล้วกล่าวเสริมว่าพราหมณ์ชื่ออุปสาลหกะถูกเผาที่ภูมิประเทศนี้มาประมาณ 14,000 คนแล้ว ไม่มีสถานที่ใดในโลกที่ไม่มีคนตาย สัจจะหนึ่งธรรมะหนึ่งอหิงสาหนึ่งสัญญามะหนึ่งธรรมะหนึ่งมีอยู่ในบุคคลใดพระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมคบหาบุคคลนั้น คุณธรรมดังกล่าวนี้แลชื่อว่าอนามตธรรม คือคุณธรรมที่ให้สำเร็จความเป็นอมตะในโลกพระดาบสโพธิสัตว์ครั้นแสดงธรรมแก่สองพ่อลูกดังนี้แล้ว ได้เจริญพรหมวิหารสี่ได้มีพรหมโลกเป็นที่ไปในเบื้องหน้าแล้ว พระบรมศาสดาค่ะครั้นตรัสเล่าเรื่องนี้จบแล้วทรงสรุปว่าบิดาและบุตรชายในครั้งนั้นได้มาเป็นสองพ่อลูกในบัดนี้ ส่วนดาบสก็คือพระองค์เองดังนี้สำหรับสาระที่ได้จากชาดกเรื่องนี้นะคะ อวิชชาก็ดี โมหะก็ดี เป็นเรื่องของความไม่รู้จริง ความหลงผิด ความงมงาย เพราะไม่รู้จริง เป็นต้นข่าวให้เกิดความเชื่อที่ผิดๆ เชื่อตามกันมา โดยไม่มีการคิดหาเหตุผล หาข้อเท็จจริง และเป็นเหตุให้ทำสิ่งที่เรียกว่างมงายไร้สาระ แม้ว่าสิ่งที่ทำนั้นจะไม่มีพิษภัยอะไร แต่ก็ทำให้เสียเวลาเสียเงินทองไปโดยใช่เหตุ ผลลัพธ์ที่ได้อาจมีเพียงความสบายใจ ที่ได้ทำเท่านั้นลองคิดดูนะคะว่ายุคใหม่สมัยใหม่โลกไปถึงไหนๆแล้วนะคะก็ยังมีอยู่นะคะในการทำสิ่งที่เรียกว่างมงายและก็ไร้สาระนะคะมีหลายเรื่องหลายอย่างนะคะที่คนเรานั้นทำตามๆกันมาโดยไม่รู้เหตุรู้ผลไม่รู้ข้อเท็จจริงและไม่พยายามที่จะหาเหตุหาข้อเท็จจริงมาลบล้างเมื่อถึงเวลาก็ทำกันไปจนกลายเป็นธรรมเนียมหรือประเพณีที่ขาดไม่ได้ทำให้ผู้ทำนี้เสี่ยงต่อการถูกกล่าวหาว่างมงายแต่หากได้ค้นหาเหตุผลในเชิงลึกที่แอบแฝงอยู่ในธรรมเนียมประเพณีนั้นจนพบแล้วก็เป็นผลดีและนำมาเปิดเผยรู้กันแม้จะในวงแคบๆก็ทำให้ธรรมเนียมประเพณีนั้นมีค่าควรแก่การอนุรักษ์ไว้ค่ะอย่างเช่นประเพณีบางอย่างนะคะมุ่งให้ผู้คนเนี่ยมีความรักความสามัคคีกันบ้างมุ่งให้ผู้คนนั้นเสียสละมีน้ำใจต่อกันบ้างและก็มุ่งให้ผู้คนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์บ้างหรือมุ่งให้ผู้คนเนี่ยเคารพรักในบรรพบุรุษของตัวเองนะคะการทำอะไรตามอย่างกันนั้นมันไม่เสียหายแต่สมควรทำอย่างคนที่มีสติปัญญาไตร่ตรองให้รอบคอบนะคะและรู้ให้ลึกถึงเป้าหมายที่แท้จริงมิเช่นนั้นนะคะก็จะกลายเป็นความงมงายไม่ได้ประโยชน์และก็เสียเวลาโดยใช่เหตุค่ะซึ่งผู้รู้ทั้งหลายนะคะไม่เห็นดีเห็นงามด้วยเลยค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆมาให้ท่านได้รับ